เนี่ยชาวบ้านเขาก่อสร้างก่ออิฐ บล็อก หนักก็หนักกว่าจะมาฉาบโป๊ทาสีอีก ไม่ใช้ผนังหลังคาแซนด์วิชเนาะ นี่มาดูเขาติดตั้งผนังหลังคาแซนด์วิชบ้านลูกค้าครับ3 วันวันนี้วันที่3ใส่ผนังหลังคาเรียบร้อย จะเดินไฟฟ้า สวยงาม โล่งโปร่ง วันแรกมาถึงก็เกือบเที่ยงแล้ว เขาติดตั้งโครงสร้างเหล็กใช้ระบบขันน็อต ที่เราตัดมาเรียบร้อย ใส่ผนังหลังคาก็เสร็จเรียบร้อยละ วันที่2ก็เก็บรายละเอียดงานต่างๆใส่ประตูหน้าต่าง ใส่ตัวครอบหลังคาหลังคานี่เป็นหลังคาแซนด์วิชนะครับเป็นฝ้าเพดานในตัว วันนี้วันที่3ก็เดินไฟฟ้า มีกล่องควบคุมให้เดี๋ยวใส่กล่องควบคุม จุดต่อแอร์อะไรต่างๆไว้ให้ เดี๋ยวเก็บงานอีกวันหนึ่งก็เสร็จ แล้วที่เหลือ ลูกค้าก็จะให้ช่างเข้ามาปูกระเบื้องภายในเพื่อให้ระดับสูงขึ้น สะดวกรวดเร็วแข็งแรงครับ ถอดประกอบก็ได้เย็น เพราะนี่คือผนังห้องเย็น บางคนเรียกผนังเกาหลี Sandwich Panel เหมาะกับงานทุกประเภทครับสนใจทักมาได้